สวัสดีค่ะ พบกับพี่จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จีนมีขนม Play More ตัวใหม่ค่ะ Play More ตัวใหม่เพิ่งออกมาเลยนะคะ พี่จีนไปหยิบมาค่ะ เอามารีวิวให้น้องๆดูนะคะ นี่มันคือตัวนี้นี่เขาทำออกมาในรูปแบบกล้วยค่ะน้องๆนี่ พี่จีนให้ดูก่อนนะคะ พี่จีนซื้อมาจากเซเว่นนะคะ นี่มีตราเซเว่นด้วยนะคะ เป็นขนม Play More นะคะ นี่ตรา Play More banana candy นะคะ candy ก็แปลว่าขนมหวาน มันคือลูกอมค่ะ ด้านในมันต้องเป็นลูกอมแน่ๆเลย ลูกอมรสกล้วยกลิ่นกล้วยนะคะ นี่เขาทำออกมาเป็นกล้วยแบบนี้นะคะน้องๆเป็น Play More ตัวใหม่เลยนะคะ นี่หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูด้านในเนาะ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจกันก่อนเนาะ นี่ เป็นแบบนี้ทำออกมา เห็นไหม ก็เขาบอกอะไรไว้บ้าง ก็จะมีส่วนประกอบเนาะ มีส่วนประกอบต่างๆ ก็ลองอ่านอ่านดูนะคะ น้องๆ เขาทำออกมาในรูปของกล้วยนะคะ ก็น่ารักมากค่ะ เห็นแล้วสะดุดตาค่ะ เป็น Play More ตัวใหม่นะคะนี่ เดี๋ยวพี่จีนจะแกะให้น้องๆดูนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นขนมอมแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะคะ พี่จินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้านในมันเป็นยังไงเนาะ ที่แน่ๆเนี่ยมันแกะยังไงคะเนี่ย นี่ใช่แกะแบบ ก็กินกล้วยเราต้องแกะแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้แกะไม่ได้นะคะ ต้องแกะทางนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยแกะยังไงเนี่ย แกะยากมาก อ๋อต้องเอานี้ออกก่อนหรือเปล่า เนี่ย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 ติดมาซะแน่นเลยนะคะ ขออนุญาตฉีกนะคะน้องขา แป๊บนึงนะ มันแกะยากมาก มันติดแบบว่าแน่นมากค่ะน้อง พี่จินต้องงัด อ้ายไม่ออกอี ทำไงอ่ะ แกะยากมาก บอกตรงๆว่าแกะยากมาก ใครบอกว่าปอกกล้วยมันง่ายคะ นี่ค่ะ ฉันพยายาม ฉันพยายามอยู่มันแกะไม่ได้ เฮ้ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที พี่จินจะงัดแล้วนะ ไม่แกะดีๆแล้วนะ มันไม่ออกอ่ะ ออกมาสิ มันไม่ยอมออกอ่ะ ทำไงอ่ะ เจ็บมือมาก มันแกะยังไงวะเนี่ย โอ้ยงอตั้งนานค่ะคุณน้องขานี่ มันหักแบบนี้นะคะ ใครไปซื้อมาเล่นนะคะ ดูคลิปพี่จีนไว้นะคะ เขาบอกว่าให้แกะด้านบนแล้วเขาก็มีตัวแกะให้เนี่ย เนี่ย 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 เขามีให้แบบนี้ พี่จีนก็ต้องแกะตรงนี้ ที่ไหนได้นะคะ คุณน้องขา ซื้อมาเล่นนะคะ หักเลยนะคะ หักค่ะ หัก หัก ด้านใน เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เป็นลูกอมลูกกล้วยอีกทีนึงค่ะนี่ เขาทำออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันนะคะ มันไม่มีอะไรแล้ว ก็คงจะเก็บไว้เล่นหรือเปล่า นี่ปิดเหมือนเดิมนะคะ นี่เก็บไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนาะ แกะแล้วออกมาแล้วหอมมาก นี่ค่ะ มันเป็นรูปกล้วยแล้วก็กลิ่นกล้วยค่ะน้องๆ กลิ่นมันหอมมากหอมมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวพี่จินจะชิมดูนะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า นี่เขาทำออกมาแบบนี้ แบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ อืม อืม เวลากัดค่ะน้องๆ มันมีรสเปรี้ยวนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราอมเข้าไปหรือว่ากินเข้าไปเนี่ย มันหวานแล้วก็หอมกล้วยมากเลยนะคะ แต่เวลาที่เรากัดนะคะ เคี้ยวอะค่ะ มันมีรสเปรี้ยวออกมานิดนึง อร่อยค่ะ ลองไปซื้อมาชิมดูนะคะ พี่จีนซื้อมาแค่ สิบสอง บาทเองค่ะ ก็เอามารีวิวให้น้องๆดูเนาะ ยังไงพี่จีนก็ขอฝากช่องพี่จีนด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาน้องๆไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย